ดาวพระเกตุย้ายวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลาตีสี่สี่สิบหกนาทีส่งผลอย่างไรต่อ สิบสอง ราศี ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ เริ่มเลยลัคนาราศีแรก หรือราศีแรกก็คือชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรนะ ต้องบอกว่าดาวนะดาวพระเกตุเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ภพของตนุหรือตัวตนของเขาต้องบอกว่ามีพลังพิเศษ มีเซนส์มีสัมผัสแรงมากๆช่วงเวลานี้ ถ้าอยู่ในศีลในธรรมจะส่งผลดีกับคุณถ้าไม่อยู่ในศีลในธรรมต้องบอกเลยจะรู้สึกอารมณ์แปรปรวนกระอักกระอ่วนใจมีความรู้สึกหงุดหงิดใจตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้นะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้มีโอกาสว่าจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินนะยิ่งอยู่ในศีลในธรรม ต้องบอกเลยเซอร์ไพรส์ใหญ่แน่นอนเป็นสิ่งที่ดีๆแน่นอนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนถ้าเกิดไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญทำทานเยอะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตเนาะจากบุญกุศลที่คุณสร้างไว้นั่นแหละต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้มีเกณฑ์ว่าจะได้ทำงานเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับสิ่งลี้ลับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะซึ่งจะส่งผลดีกับคุณนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภถ้าเกิดว่าเจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิมากต้องบอกเลยอะไรที่ปรารถนาไว้อะไรที่หวังไว้มีโอกาสสมหวังสมปรารถนานะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนราศีเมถุนนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ มันเหมือนกับว่า ภัยศัตรูนะใครที่คิดไม่ดีกับคุณใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้ภัยตัวเองไปทันทีถ้าเกิดว่าคุณคิดดีพูดดีทำดีอยู่ในศีลในธรรมนะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ต้องบอกว่ามันอาจจะส่งผลให้คุณมีอารมณ์แปรปรวนแล้วก็มีอารมณ์เบื่อเบื่อหน่ายๆมีความกระอักกระอ่วนใจเพราะฉะนั้นอยู่ในศีลในธรรมเข้าไว้แล้วมันจะส่งผลดีกับคุณ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎต้องบอกว่ามีโอกาสเจอรักต่างชาติหรืออาจจะไปต่างประเทศแล้วได้พบเจอกับรักต่างถิ่นต่างที่นะเจอคนรักที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่เป็นไปได้ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะเหมือนกับว่ามีเซนส์มีญาณแรงมากๆนะยิ่งเอ่อเหมือนกับว่าอะไรดีอะไรไม่ดีจะเหมือนจะมีคนคอยบอกตลอดเวลาว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรอะไรดีอะไรไม่ดีต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันหรือราศีกันนะต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์เหลือเกินว่าถ้าเกิดเสี่ยงโชคจะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นซื้อติดไว้มีเกณฑ์มีลุ้นนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนะคะต้องบอกเลยช่วงเวลานี้อาจจะมีคนมาหยิบยื่น เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆมาให้บูชาที่บ้านนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกนะดูเหมือนว่ามีโอกาสจะมีโชคมีลาภเหมือนกันยิ่งคุณอยู่ในศีลในธรรม คิดถึงสิ่งดีๆพูดสิ่งดีๆทำสิ่งดีๆมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตให้มีความหวังนะ สุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนะถ้าเกิดว่าใครเป็นนักสะสมต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์เหลือเกินว่าคุณจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีค่าล้ำค่ามาบูชาที่บ้านและทำให้ชีวิตดีชีวิตปังมากๆเลยนะคะใครรับนายอย่าลืมพิมพ์น้ำนายแล้วก็